เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูข้อมือผม เป็นคนละสีไหมเนี่ย ผลจากการวิ่งลุยแดดนะครับชะอำ ได้กำไรมาเส้นหนึ่งเท่ไหม งานปะ ตอนนี้สภาพขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ก็เลยตีแบตนัดไปก่อนไม่รู้ตีได้หรือเปล่า นัดสมาชิกกลุ่มไว้ นะครับตีแบตกันอยู่ หมุนแขนไปข้างหน้าครับ พรุ่งนี้ผมนัดตีแบตไว้ไม่รู้ตีได้หรือเปล่า แต่มันก็เริ่มดีขึ้นละ ผมว่าผมวิ่งบ่อยนะระยะนี้ไม่น่าทำให้ผมเจ็บ คือ ผม ผมเหรอ ผมผมไปถึง เลยแม่กลองอ่ะ เกือบถึงยังไม่ถึงนาเกลือ อีกสองโลจะถึงปั๊มอะไรคลองทูนที่เขาแบบเป็นคลองโคนเลยนะเออน่ะไม่ถึงก็คือจบที่ปั๊มนี้ก่อน ใช่ใช่เขาบอกว่าตอนไปถึงปั๊มเจอพี่คนพี่ก็บอกว่า มาเจอกันอีกสองโลปั๊มหน้าปั๊มใหญ่เราคิดในใจเอ๊ะโบกรถยังไงดีวะ แต่ก็บอกครับครับครับ <laughs> มันมัน มันโหดมากเลยแล้วเขาเร็วเร็วกันมากอ่ะ คนที่วิ่งเพจเราอ่ะความเร็วเท่าเราไม่มีเลย ไม่เหลือไม่เหลือในรัศมียี่สิบโลเลยใช่มันมันเป็นแบบตัวท็อปอ่ะ แล้วเราบังเอิญไปวิ่งเร็วอยู่กลุ่มหน้า ต้องนอนหลับรออ่ะไม่รู้นอนไหนอ่ะถึงเขาจะมา จริงๆควรจะนอนบ้างครับ เราก็ไม่รู้เราคิดว่าเราเคยวิ่งร้อยแบบไม่ต้องนอนจบอ่ะ ที่เขาบอกต้องต้องพักขาบ้างมาร์ทพักอะไรอย่างนี้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เป็นประสบการณ์ที่ดี สงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับอะไร ไม่ได้ไป ไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมครับออกกำลังกาย ออกพิลาทิสมานิดนึง เอาเรียกเหงื่อนิดนึงนะครับอ่ะก่อนจะเล่นแมทนะครับสควอตให้มาดูหน่อยยี่สิบเหยียดมือไปข้างหน้าย่อลงต่ำๆไป หนึ่ง สองต่ำๆเลย สาม สี่ลงอีกครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกดสะโพกลง สิบสี่ สิบห้าครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง โอเคขึ้นมาเหยียบบนเบาะครับ เหยียบไว้ก่อนยืนตรงๆนะครับเอามือไต่อย่างนี้ ไต่แบบปุ๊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 บวิดพื้นให้มาดูหนึ่งครั้งนอนลงไปเลย แล้วดันขึ้น เอาขอยี่สิบครั้งนะครับเริ่มไม่ต้องวิดพื้นนอนลงไปเลย ดันขึ้นนับหนึ่งอ่า ยืนขึ้นมองกระจกค่อยๆไปอ่าลองดูซิไหวหรือเปล่า ฟอร์มข้อต่อหน่อย mobility หน่อยข้อมือข้อศอก สองมานะครับ ไปเรื่อยๆครับ สามมา น่าจะไหวครับสู้ๆ สี่ นะครับ ห้า ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก หกนะครับข้อมือจะหักนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาลงข้อมือกว้างหน่อย จับกว้างๆอ่า เจ็ดมา ไปด้วยกัน แปดครับค่อยๆไป เก้า นะครับน่าจะไหวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นหลายท่าติดกันนิดนึง มา สิบครับท่านี้ยากนิดนึงถ้าเวลาลงไปไม่สุดเนี่ยมันจะเหมือนวิดพื้นผู้หญิงจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นนอนลงไปเลย สิบเอ็ดนอนลงไปเลยนะเวลานอนลงมืออย่าแคบมือต้องกว้างกว่าหน้าอกจับกว้างจะง่ายกว่า สิบสองครับมา เอ๊บ สิบสามนะครับแรงยังดีเหมือนเดิมนะครับแรงไม่ตกเลย พยายามก้มหน้าน้อยๆมองตรงๆอ่ะ สิบสี่ครับ สิบห้ายังจับแคบอยู่เลยครับ เหมือนมุมมันไม่ได้นะครับอยู่ขอบขอบแมทเลยอ่ะ โอเคสิบหกดีขึ้น นะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก สิบเจ็ดครับไป สู้ๆครับเหลือสามครั้งเอง สิบแปดนะครับเมื่อยแขนมากกว่าขาใช่ไหม สิบเก้าครับมา ยี่สิบ นะครับ หายใจก่อนครับ เป็นไงครับทำแล้วทำแล้วได้ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม นะครับแพลงศอกให้มาดู elbow plank ให้ดูหน่อย นะครับพร้อมไหมโอเคนะฮะถือว่าเป็นคนที่ ไม่ไม่ต้องพักเลยนะครับแข็งแรงมาก นะครับหัวไหล่ขนานข้อศอกตัวนิ่งๆนะครับ ยกขาขึ้นลงสลับกันซ้ายขวานับหนึ่ง หนึ่งนะครับห้ามงอ ทำไปเรื่อยๆยี่สิบครั้งอ่ะสองนะครับเกร็งท้องไว้เลย สามลองดูครับ สี่นี่ท่าที่สองแล้วนะแกนกลางลำตัว ห้า หกครับ เจ็ด แปด เก้ามา สิบ สิบเอ็ดเอาไปสักสามท่านะครับน่าจะได้เหงื่อละสิบสอง สิบสาม สิบสี่มา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนอนหงายครับเป็นไงครับ ใกล้ยังครับยังไม่หมดอีกนิดนึงแต่หน้าแดงละ นอนหงายก่อนหายใจก่อน นะครับสักสิบห้าวิ นะครับคราวนี้เราจะได้ค้างๆนิดนึงนะครับมืออยู่มืออยู่กับก้นโอเคละ นะครับยกขาขึ้นตรงๆยกหัวขึ้นคางชิดอก ช้าๆนะครับค้างไว้แบบนี้ง่ายไปถูกไหมครับเหยียบขาลงต่ำนิดนึง เป็นตัว วี นะครับค้างไว้แค่นี้ สามสิบวิเริ่ม นิ่งๆเลย นะครับหายใจเข้าออกยาวๆอ่ะลองดูซิ หายใจลึกครับลองดูเกร็งคางนิดนึงนะครับยกขาเกร็งท้องล่างยกหัวเกร็งท้องบน นะครับถ้าเล่นแล้วไม่โดนท้องแสดงว่า โดนหลังแทนไม่ดีเท่าไหร่แสดงว่าหลังไม่แข็งแรงก็ต้องมาเก็บหลังอีกนิดนึง นิ่งๆเลยครับถ้าอยากให้เล่นแล้วรู้สึกก็ต้องเกร็งคางเยอะๆนี่คือท่าที่สามในเซตที่หนึ่งเล่นแบบนี้สามรอบ นะครับหายใจเข้าออกยาวๆ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งเอาพักครับพักสองนาที อันนี้เล่นด้วย body weight นะครับน้ำหนักตัว นะฮะปกติท่าแรกก็จะไม่ไม่ถึงกันละยี่สิบมันยากไป นี่แสดงว่าข้างบนเริ่มแข็งแรงวันนี้กินอะไรกินอะไรมาครับ กินมังด้วยเหรอฮะ โอ้ยกินกินเหมือนกันเลย ผมผมเอาผักมาต้มอ่ะเป็นเหมือนผักผักกวางตุ้งอ่ะ ต้มแล้วก็ไข่มันคั่วๆกระทะ แล้วมีน้ำพริกนรก จริงๆอยากจะเอาผัดอยากผัดน้ำมันหอยอะไรเงี้ย ใส่เห็ดแต่มันไม่มีไม่ได้เตรียมมาเนาะใส่เห็ดเยอะ ต้องเป็นน้ำมันหอยเจอะไรเงี้ย ทีนี้ผมก็ไม่ได้กินมันทุกวันหรอกครับแต่ว่าที่ห้องมันไม่มีเนื้อสัตว์อ่ะ มันไม่ได้ซื้อเลยอ่ะมันก็เลยบังคับ มีหอยกระป๋องอยู่ครับ พักก่อนครับพักก่อน ทุกวันพุธจะกินมัง ล่าสุดมีนักเรียนไปปฏิบัติธรรมมา ที่เป็นคุณหมออะ โอ้โหคุยคุยกันยาวเลยฮะ เขาเขาเขาไปเลือกวัดที่ยากที่สุดที่ผมไปอ่ะ โอ้โหคุยกันยาวเลยฮะเทนชั่วโมงนึงเนี่ยคุยไม่จบเลย ปวดหนอปวดหนอสามวันสองคืนใช่ใช่ เก่งมากเลยอ่ะอยู่ได้ด้วย ครั้งแรกที่ผมไปผมยังไปเช้าเย็นกลับเลยนี่ถือว่าเก่งมาก นะครับหายใจครับพร้อมแล้วค่อยเริ่มครับ ไหวนะครับตอนนี้เวลาบ่ายสองเริ่มมีคนมา